สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านหรือฟังลาวหรือฟังไทยหรือฟังประเทศสบายดีเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อน้องสมใจคือเก่าเนาะพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้น้องสมใจก็เมื่อแล้วแต่บ้านน้องสมใจพี่น้องมาเยี่ยมน้อง แต่ก็ตกขออภัยด้วยพี่น้องที่น้องสมใจบ่ได้ถ่ายน้องบิดอยู่ในโรงพยาบาลพี่น้อง เพราะเสียงแบบเขาเปิดตู้อยู่พี่น้องเขายังกุศลมสลองก็บ่ฮู้หยังพี่น้อง น้องสมใจก็ย้านกล้องมันอันนั้นมัน มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกพี่น้องเอ้ยพอเสียงตู้เด้พี่น้อง <laughs> ก็เลยแบบก็เลยแบบ อันนั้นพี่น้องบ่ได้ถ่ายพี่น้องนี่หมดอยู่พี่น้องอยู่บนนี้พี่น้อง เลยอย่าหัวพี่น้อง
สบายดี
สวัสดีเนาะ พี่น้องซื้อบัตรเติมเงินให้ลาวพี่น้องถ่ายก่อนจากนั้นก็ไป ไปอาบน้ำยังบ่ได้อาบน้ำอยู่พี่น้องเมื่อแต่นั้นพี่น้อง พี่น้องเวลาน้องใจไปเรือนน้องใจบางทีน้องใจก็ถ่ายลัดอยู่พี่น้อง เพราะน้องใจก็อายอยู่พี่น้อง อายอยู่พี่น้องเลยก็เลยถ่ายแบบแบบถ่ายลัดแบบ ถ่ายลัดเลยแบบน้องบิดอยู่นะก็น้องบิดกา ก็จะเป็นไข่ๆเลยพี่น้องอาจน้องใจก็ไปแบบ ไปทิศหน้าบางทีน้องใจจะถ่ายพี่น้องดูว่าตัวน้องบิดจะจอยจำได้จะแบบ จอยหรืออ้วนพี่น้อง น้องก็ตกก็ไปท่านผู้ชมทุกท่านด้วย น้องใจก็ลืมเลยพี่น้อง พอลืมน้องใจที่ท้ายแบบว่าเสียงตู้เลยพี่น้องน้องใจก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง พอดีก็เข้าใน ในยังบ่ใจพาน้องใจเข้าในบ้านยังก็บ่ฮู้พี่น้องใกล้ๆเซปูนแล้วพี่น้อง ไปกับน้องมอดนี่แหละพี่น้องตะกี้ก็กินแล้วข้าวพี่น้องเลยกินข้าว กี้ก็มีลายพี่น้องนี่ก็กานั่นแหละพี่น้องก็บอกพี่น้องว่า น้องบิดก็คล้ายๆในตอนนี้พี่น้องอยากเป็น น้องบิดกา ก็คล้ายแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยัง ตีนยังนักเรียนยังแบบว่ามึนหัวอยู่พี่น้องมึนหัว มึนหัวเราเป็นไข้เป็นไข้คือมึนหัวพี่น้อง ตีนที่ตีนเรานะที่ออกเลือดนะก็ยังนิดเดียวพี่น้องเอ้ย แม่เฮาก็ตีนแม่เฮาก็คือเก่านี่แหละพี่น้อง ก็ ไปรักษาและแต่ดนพี่น้องเอ้ยแต่ดน รักษาลาสาวไปรักษาไปพาดยังไปไปปาดและปาดตีน ออกแล้วหมดน้ำนองมันพี่น้องพอออกแล้วมันจะเกิดใหม่พี่น้อง ตอนนี้ยืนกับเรื่องน้องเบนน้องเลนแล้วพี่น้อง น้องใจไปเยี่ยมน้องเลนกับน้องเบนกับแม่น้องใจกะ เห็นน้องน้องๆก็ลิ้นอยู่พี่น้องน้องใจก็เลยซื้อ ของกินแบบแตงโมบ่แม่นแตงโมพี่น้องต้องขอโทษไปพี่น้อง มักแตงพี่น้องแตงกับ มักยังเขาซื้อนะมักฮะ เออมักเกียงพี่น้องมักเกียง และกับปลานิลพี่น้องปลานิลซื้อฝากให้แม่พี่น้องเพราะเขาบ่มีคนหากินที่พี่น้องเพราะตัวบิดก็เป็นไข้นางใบกากะนอนเฝ้าน้องบิดนั่นแหละพี่น้องอยู่โรงโรงพยาบาลพี่น้องกับหลานสาว และก็นั้นนางดอนนั่นแหละพี่น้อง เอาพี่น้อง อันใดก็เว้าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยแบบเว้านิดเดียวก็บอกให้พี่น้องได้ดีใจที่น้องบิดก็บ่เป็นหยังหลายพี่น้อง เพราะเศร้าๆแล้วพี่น้อง จักหน่อยน้องใจก็จะปิดคลิปแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องโอเคพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้น้องใจขอลาไปก่อนพี่น้อง ต้องขอบใจ พี่น้องทุกๆท่าน ที่ ติดตามช่องน้องใจทุกๆคลิปและเบิ่งช่องน้องใจและคอมเมนต์ ให้ น้องใจพี่น้อง ที่พี่น้องคอมเมนต์ตลอดนะปูเบิ่งให้น้องใจพี่น้องต้องขอบใจปูอีหลีพี่น้อง ขอบใจอีหลีพี่น้องเอ้ย ปูกับคอมเมนต์ปูกับประมาณคอมเมนต์พี่น้องต้องขอโทษขอไปปูก็อ่านพี่น้องเอ้ยอ่านที่ fc ทุกๆท่านคอมเมนต์ให้น้องใจปูก็อ่านเบิ่งพี่น้อง อ่านนะบางทีน้องใจก็บ่เคยแบบติดต่อกับปูพี่น้อง ตอนนี้ก็ติดต่อและสองสามมื้อพี่น้องปูตอนนี้ก็เริ่มจะดีแล้วพี่น้องเอ้ย น้องใจอยากบอกพี่น้องว่าปูก็จะดีแล้วพี่น้อง เราดีแล้วแต่เป็นไข้พี่น้องต้องขอบใจหลายๆพี่น้อง บางทีก็เปาะพี่น้องเปาะเป็นพี่น้องเปาะน้องแบบบอกพี่น้องบางทีก็ พี่น้อง fc ทุกๆท่าน แบบเอยพรในปูให้เศร้าแบบน้องบิดนี่แหละเอยพรในน้องบิดและเอยพรในให้ปูเศร้าพี่น้องบางที fc บางทีก็ fc ทุกๆท่านที่คอมเมนต์ใน แบบ แบบนี้นะจะว่าแบบ แบบแบบยังลืมเลยพี่น้อง ก็ต้องไปน้องใจพูดเพราะๆปานใดพี่น้อง เพราะ fc ทุกท่านเอยพรในปูและน้องบิดนะหายไวๆแบบนั้นบางทีพี่น้องเพราะมันจะหายไวพี่น้อง ต้องขอบใจหลายพี่น้อง fc ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศต้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้น้องใดขอลาไปก่อนเนาะสบายดี บ๊ายบาย